เก้าเก้า
ต้องมาด้วยกับไอ้พวกแบบ เอ่อบาซูก้า
อยากให้กูเอาฮาใช่ปะ เดี๋ยวกูจัดให้
เออพี่เอาฮาพี่ อืม
เอ้ยเข้าได้ยัง ยัง
อยู่ไหนวะ ไม่เงียบๆหา
ต้ามันทำอะไรวะ
ต้าเห็นพี่แมน แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
อยู่ไหน
เห็นเห็นวิ่งวิ่ง
รีพอร์ตรีพอร์ต
วิ่งมาแถวๆไหนไม่รู้อะ แต่อยู่แถวนี้แหละ
เหรอ
เออเห็นวิ่งมาอยู่
แน่นะ
ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน เอา
เอา เห็นเป็นฝุ่นเลยอะ
บอกแล้วอย่าเดินดู
ความจริงอะไรแน่
สตินะเนี่ย อือหือเสียงทางบ้านพี่บ้านใต้เนี่ยอันนี้ก็ดูบอลอันนี้ก็คุยกันโอ้โหตายตาย
ไม่
ดีกว่าบ้านกูอยู่
โอ้ยบ้านพี่ตาเงียบเลย เฮ้ย
แม่งสกรรมกูไอ้สัส
เขาไม่ได้สกรรมพี่มันมันหายาก
มึงว่าเบอร์เอจะเล่นนะ What the fuck
พี่แบน ให้ไปดูในคลิปเอาพี่เมื่อกี้ตากำลังจะยิงพี่ไอ้รั้วรั้วมันตันไหม
คนอะไรโง่ชิบหายเลย
ไม่ได้ฉลาดเนาะ
อะไรคือโง่ออกคลิป
บัดอัดคลิปแล้วโง่นี่ ตรงไหนวะพี่บอลพี่บอลเนี่ยเนี่ยพี่แมนอยู่บนโต๊ะรถถัง เฮ้ยอยู่ไหนวะ อุ๊ยยิงก็ไม่โดนอะไรวะ เออ อุ้ย
ไม่รู้อ่ะแต่เห็นมันถึงแคนเซิลละเฮ้ย
ตา ตาตาเห็นพี่แมนอยู่ นั่นๆลงลงมาแล้วลงมาแล้ว ตาย
เยี่ยมไอช็อต
หาวางระเบิดก่อน <laughs>
แล้วบอกแม่มันลุมไงไม่รู้อะ
เออว่างั้นสงสงสาร
รอบอกเอิร์ธไป
มึงเพิ่งคิดได้เหรอ
งั้นกูจะไม่ยิงแล้วกันกูจะแท็ก
เอางั้นตายิง สามัคคี
แต่ถ้ากูเจอมึงกูก็จะยิงเหมือนกันแหละ
อุ้ย เอาว่ะ
คือ achievement ปลดล็อก
อุ้ย
อันดับอาชีพ
เอาอาชีเมนต์ปลดล็อก
เพื่อน อาชีพเพื่อนเพื่อนรักหาหาเตรียมโหด
เพื่อนรักครับอยู่ ตารู้แล้วพี่แมนอยู่แถวไหนเดี๋ยวไปหาก่อน
ก็เห็น
ครับ เออเออ
อย่าน่าเกลียด
ไม่เป็นไรพี่มันเป็นนิสัย
เฮ้ยในกลุ่มเรามันไม่ถือว่าน่าเกลียดเว้ย
เออ ช่องช่องตาไม่ไม่มีอะไรที่มันแบบสุภาพเรียบร้อยไม่มีไม่มีความสุภาพอืม ไม่ไม่ช็อต
สาระเร็ว
ไม่ช็อตก็มาเลยก็มี <laughs> เป็นช่องที่ดีดี ที่ควรที่จะมีอยู่ในโลก ตาว่าพี่แมนน่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่าไหนลองยิงให้เช็คดิ ไม่มีวะ
Nothing is here
ต้าอยู่ไหน
อืม จ้ะ ต้าอยู่ตรงที่มันมีดินอ่ะ
กูเห็นไก่แมนละ
เออ
อ่าโอเคนะต้าต้าบอกตรงๆเลยนะต้าอยู่ตรงที่มันมีมีดิน
เออ อะ ระวังอะ
อยู่แถวนี้ฮะ ไม่เห็นพี่แมนวะ ไหนวะ
Somewhere ตา somewhere
some something like that
somewhere แปลว่าที่ไหนสักแห่ง
อยากมี someone someone อุ้มมือฉันเวลาอยู่ไหน someone someone
ไม่เข้มข้นเราไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย
สักคนให้ฉัน
สิบนาทีผ่านไปท่านเอ๋ยก็
ไม่มา สงสัยแม่แม่เรียกอยู่
บัวมันเข้าไม่ได้มันเข้ายังไม่ได้
อืม ไหน
รีเครื่อง รีเครื่องใหม่โลด
ไหนตาก็บอกปิดไปใช่ไหม I love you baby อยากพูดคำนี้จัง ไม่ต้องการ
ความจริงบอกแมนมันหลบตลอดเกมก็ได้นะเนี่ย
โอ้แต่รู้คนอย่างพี่แมนไม่ทำอย่างนั้นหรอกทำแล้วมันป๊อตใช่ไหมพี่
บัวอยู่เฉยไม่เป็น
เอ๊ะนะถ้ารู้คนนิสัยคนอย่างพี่เป็นยังไง พี่เล่นอย่างเดียวพี่เราเล่นอย่างเดียวจำได้ไหม ที่ตาเคยบอก
เล่นอย่างเดียว
เออเล่นอย่าง
ตายอย่างมา
หาก็ไม่เจอ หลบเนียน
กูก็หาไม่เจอเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตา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 เห็นแล้วตาเห็นแล้ว
นี่เหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า พี่ไปไหนวะ
เห็นหนูวิ่งเห็นหนูวิ่งเห็นหนูวิ่ง
เอ้ยเดี๋ยวนะพี่เมื่อกี้เห็นวิ่งหายไปไหนโอ้โห
เห็นหนูวิ่งเห็นหนูวิ่ง
โอ้พี่แมนหายว่ะ พี่พี่ พี่แมนหายไปไหนวะไม่เห็น พี่แมนหายว่ะหลบอย่างเนียน
เอา
อีอี
อีอี
กำลังจะพูดเลย พี่
เสียงแมว
เห็นไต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 
เข้ามาได้สักทีไอ้สัตว์
เอาว่าเข้ามานานแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
เข้าได้สักพักแล้วมึงเพิ่งรู้เหรอ
ฮะ
ความรู้สึกช้าชิบหาย
ก็เหรอ
ตาเพิ่งรู้เหมือนกันเลย
อุ้ยต้า คนหนึ่งอยู่บนป้อมสเตลมันเลยต้า
โอ้ โอ้เป็ดมันได้
ถือ อาร์ พีจี ด้วยนะ
โอ้เป็ดมันได้ใจเพราะว่าโอ้มั่วเลย เออเป็ดมันได้ใจยิงโซ่อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิงคืนมันก็หนาวมันก็หนาว
เอ้า แล้วแล้วพวกมึงจะสวนกันทำไมวะ เอ้า
เอาอะไรพี่เป็นไร
พวกมึงเดินสวนกันรู้ไม่รู้ตัวเลยเหรอ
เอา ใครเดินสวน
ใครก็ไม่รู้อ่ะ
เอา
มันอยู่บนป้อม
เอาแล้วเอาแล้ว
หือเริ่มแล้วไง
พวกมึงเดินสวนกันเลยเหรออะไรจะอะไรจะโง่ขนาดนั้น
ไม่นะ ไม่
เห็นอะไรขยับแต่ว่ามันเป็น
โอ้ทำไมยิง พี่แบนพี่พี่แบนตาขอโทษพี่ตาขอโทษพี่อย่าอย่าจองเวรจองขากันเลย
ทำอะไรกันวะ
โอ้
โห เห็นเป็นไฟเลย
พี่แบนพี่แบนขอโทษขอโทษขอโทษ
บอกเอิร์ธมึงเห็นไหม บอกเอิร์ธมึงเห็นไหม
พี่
นุ่น
พี่แบน ตาขอโทษพี่เราอโหสิกรรม ได้ไหม
พวกกูจะไม่ยุ่ง
ถ้าชาติหน้ามีจริง
มึงอยู่ตรงไหนวะ
โอ้พี่ไม่เห็นตาจริงเหรอ โอ้ยอย่าว่าอย่าว่าเออ
โอ้ ของใหญ่
เดี๋ยวพี่ดูในคลิปเลยความโง่ของพี่มันเป็นยังไงมองไม่เห็นจริง มันอยู่เราอยู่ใกล้ชิดกันเลยนะ อยู่จนดู
แล้วกูก็อยากเอากูก็อยากเอามุมกล้องให้มึงพวกมึงดูแล้วพวกมึงเดินสวนกันโคตรโง่
เอออย่ามันเดินสวนกันยังไงมันมองไม่เห็นเลย
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าแล้วก็บอกไม่รู้ เอ พี่แมนเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดวิ่งวิ่งแล้วถือ Panzer ไปด้วย
<laughs>
เกลียด เกลียดเสียงหัวเราะบักตางไว้เหี้ย จะหัวไม่หัว อยู่แต่หลังแม่
วิ่งมันวิ่งหรืออะไรวะน่ะ โอแมนครับนักนักวิ่งร้อยเมตร เอายิงกันแล้วยิงกันแล้วยังไงยังไงครับ
ตาย headshot
อุ้ยสุดยอด
ตาบอกแล้วคนอย่างพี่แมนเล่นสไนไม่คือ
เอาแบบอื่นเด้อตาหน้า
เออ
อ่า
มี
เอาแบบพีระมิดเลยนะเอาแบบพีระมิดเลย
ได้ได้
มีคลิป
ก็ได้ก็ได้
มีคลิปลงเลยเว้ย ฮาอยู่ บอกแล้วให้มาอัดอัดไอ้ทาคุมิกับตาสิทาคุมิ
กูโดนอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธทำไมเงียบๆอ่ะ
มันไม่ขยับเลย
ทำไม กินขนมอยู่เขาเขาใช้มือเดียวเล่นใช้สเต็ปโหดนะ
ยิง อาร์ พี จี ใส่ทีมเดียวกันได้ไหมนะ
น่าจะได้อยู่หรือเปล่าลองดู ก็นึกก็นึกว่าจะไม่ทำจริงๆ ถ้าเอาจริงอยู่โอ้ อะไรเอ้ยทำอะไรวะพี่ พี่พี่พี่ต้ามีคำหนึ่งจะบอกบอกให้พี่นะพูดได้คำเดียวคำสั้นๆแต่ก็ได้ใจความ สัว
มึงบอกให้กูเอาฮาไม่ใช่เหรอ
เอาฮาแต่ก็ไม่จะไม่เอาอะไรขนาดนี้ มาเอาฮาหรือเอาโง่พี่ โอ้ เออเออแล้วแต่ตาตาแต่ไม่ขัดใจพี่มันเป็นความสุข อยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ยเสียงเฮ้ยเสียงสไนใคร ก็นึกว่าจะพูดเล่นไว้เอ เอ้พี่บอลตายในจุดยุทธศาสตร์เกมแล้วพี่ จุดยุทธศาสตร์เกม
เอา บักเอิร์ธก็อยู่ตรงเดียวกับกู
หัวมึงโผล่นี่นา ช่วยไม่ได้หัวมึงโผล่อะ
อะไร หัวอะไร
แมว แมวมัน แมวมันกดคอม
แมวกดคอม เมนต้านี่โคตรรำคาญเลยฆ่าแมวทีนึงไปจำแมว
ควยเหี้ย
แมวต้ามันยังไม่เข้าบ้านเลยพี่
พ่อไม่เข้า
ไม่ใช่ถึงถึงจะเปิดประตูมันก็ไม่เข้า มันเป็นแมวแบบชอบชอบไม่ค่อยชอบอยู่กับคนเท่าไหร่มันชอบนิ่ง
ตาถ้าตาเป็นพี่พี่ก็ไม่เข้าบ้านเนี่ยตา
ๆทำไม
เอ้ยถ้าถ้าพี่เป็นตาพูดผิด
โอ้ถ้ากูเป็นแมวกูก็ไม่เข้าบ้านมึงหรอก
ถ้าพี่พี่ไปอยู่
ทำไมบ้านต้ามันน่ากลัวฮะ
เออ
รำคาญ อี ดี เอ็ม มึงอะ
ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้
เฮ้ยตอนตอนสมัยตอนที่ต้ามี
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบปุ๊บปับปับปับ
สมัยตอนที่ต้ามีแมวอยู่ตอนนั้นพ่อยังยังไม่มีเครื่องเสียงมีอยู่แต่ว่าไม่ค่อยเพื่อนไม่ค่อยได้เปิดอะไรอย่างเงี้ย
ตาเอ้ยพ่อเราใส่เครื่องเสียงด้วยกัน
แต่ว่าแต่ว่าพ่อพ่อพี่ดีจริงพ่อพี่มีกีตาร์ไฟวะอยากได้
อืม
พ่อต้ามีแต่พิณมีแคน วะ
พ่อกูมีอะไรวะ
โอ้ย ช่างเถอะพี่พี่กล้าอิจฉาพี่สุดแล้วไม่มีอะไรเลยดีเลยเนาะพี่แม่นเนาะ
อืม
มีแล้วมันรำคาญเนาะป่าวะ อุ้ยยิงกันวะ พี่บอลทำไมเงียบๆวะฮะล่าเริงเลยพี่เครียดเลยมั้ย สอบไม่ได้เลย
แม่งเงียบเงียบ
เออว่ากันเลยจริงจัง สงสงสัยเครียดนั่นเอง
ไม่จริงจังหรอก
โอ้ยกูก็จริงจังหน่อยเฮ้ย
เอาเอาฮาพี่เอาจริงจังเลย
ฮะ
อัดอัดคลิปแล้วมันต้องเอาฮาพี่
จริงจังอะไรกับเพื่อนวะ
เออ ถ้าไปเล่น
เอากูเป็นตัวเอากูเป็นตัวอย่างสิ
ถ้าเล่นกับคนอื่นๆเขาจริงจังต้าไม่ว่าเลยหรอก เอ้ยอยู่ไหนวะเอออู้
เออนั่นตายแล้ว
อุ้ยต่อหน้าต่อตา อยู่ไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแมวแมว
อุ้ยโอ้โห โอ้ยอยู่ข้างหลังโอ้โห ยิงกัน อุตส่าห์เจอพี่บอลนะ
เออนั่นสมน้ำหน้าโต๊ะ
<laughs> อุตส่าห์เจอพี่บอลอย่างดี ไม่รู้อะ
อยู่นิ่งๆดิสัตว์
ไม่ใช่กูแล้วกันเพราะกูนั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิงอู้ เฮ้ย อะไรเหลี่ยมมองๆฮะ
หายไปเลยแล้ววะ
เฮ้ยติ๊ก เฮ้ยเรียนรอดอมาเรียนรอดอมาหรือเปล่ามั่วแล้ว อุ้ยอุ้ยระเบิดใครปา พี่
โอ้ยอยู่ซื่อนะอีนี่
ปอ ไฟเลยนะโห ฟิว
เอ้าใครโดดลงมาวะ
สเต็ปโดนใจหัวใจโดนเธอ
โดนส้นตีน
ใครมันนอนตายอยู่ตรงนี้วะ
เอ้ยเอ้ยยิงไม่ถึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ
เอา เอาเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้มันมันเล็งมันหันเมาช้าเฉยเหี้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยอ้างเขาอ้างอีกแล้ว
เออเขาอ้างว่ะโอ้โหบอกความจริงกาก็บอกเลยโอ้
เออ อือ
อือ เกิดมาเพิ่งเคยสามัคคีกันครั้งนี้เลยพี่ เออ
ขอขออ้างขออ้าง ขออ้าง
อุ๊ยไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อย
ตาเริ่มงง
ใครคิว
ตาเริ่มงงว่าใครใครชื่อใครวะ
ใครคิว กูก็ไม่รู้
อุตส่าห์เปลี่ยนชื่อแล้วมันยังไม่เปลี่ยนใน Sniper Elite นะ
มันต้องออกเข้าใหม่นะ
เออ เดี๋ยววางกับดักก่อนตาว่าพี่แมนต้องมาติด เชื่อรถ
ว่ากูวางไว้ทั่วแมปเลยนะ
ทำให้ตาไม่เห็นไม่เห็นเจอกับดัก
กูตายหลายครั้งแล้วนะ
เห็นตา อยู่ไหนวะ เว้อ ทำไมพี่พี่แมน ตาว่ามันแปลกๆวะทำไมแต่ละคนเขาจริงจังกันจังวะ
จ้ะ
จริงจังขนาด แต่ตาพอรู้แล้วพี่บอลอยู่แถวไหน เฮ้ย
ไอไอสัตว์ใครวิ่งลงเขา
เรียบร้อยเรียบร้อยหมั่นไส้ผมจริงจังมากใช่ไหมจริงจังใช่ไหม เรียบร้อย เมื่อกี้ใคร
โอ้ยกูนี่แหละ
อ๋อ
อย่าลงชื่อกันล่ะ
โอ้ มันจะหลงมันก็จะหลงกันนะมันไม่รู้ชื่ออยู่แล้วพี่
จากมันพากูตั้งอะไรหรอก
สถานการณ์เงียบๆเป็นไงไม่รู้ มันเงาอ่ะ นี่
กูย่านกูเหยียบระเบิดเจ้าของอยู่เด้อ
เฮ้ยเมียว นักคิดทีเดียวครับ
เป็นตาเนี่ยเอาออกจากบ้านเลย
โอ้ยอย่าออกให้แมวโคตรใจดีอะ
ไล่ออกจากบ้านมันเห็นนอกบ้านจำได้ว่าแต่ก่อนเคยสร้างกรงให้มันอยู่ วิ่ง อะไรวะ
กลับไปเล่น Battlefield ปะตา
ตาว่าไงล่ะพี่
กูจะยิงกันได้เอ้ยเอ้ยบักไอ้ยิงกูบักไอ้ยิงกู
เกมนี้มันมีระบบไอ้นั่นก็ดีตัว
แม่งเอ้ย
แลก
วิเอา
แลก
แป๊บ
ใครตาย
กันเหรอ เอาแลกกันเหรอ
ขอเวลาแป๊บ
เอาแลกกันเหรอ ไอ้เหี้ยไม่แลกกันเลย
ไปไหนกันแม่ เดี๋ยววางระเบิดก่อนมันต้องมีคนเหยียบกับระเบิดสักคนบ้างวะ อย่างพี่แมนเนี่ย เนี่ยต้ามั่นใจต้องเดินแถวนี้แน่นอน มันต้องมีคนมารีแถวนี้เราก็ต้องเดินมาปั๊บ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 อืม
ห่วย
ต้าคำนวณทิศของพี่แมนแล้วตามหลักกฎของเมลเดน เป็นพ่อของเมนเดล แล้วก็ตามหลักฟิสิกส์ของ ตายซีไอ
เสียงใครวิ่งวะ
ไม่พี่ก็พี่นี่แหละเสียง
กูนั่งกูนั่ง
<laughs> ตกใจเสียงจำ โอ้ยวางกับดักไว้เพียบเลย มันไม่ใช่เกม sniper เป็นเกมวางกับดัก มันได้ยินเสียงเท้าใครอะ เป็นโอ้ยเสียงอะไร
โอ้ยสัตว์ยิงติดกำแพง
ยิงติดกำแพง มันก็ไม่คิดจะทะลุกำแพงให้
เอา
เอาตายเอาตาย
อยากรู้มันจะเงียบทำไมวะ
ก็จริงจังไง
เออนั่นดิ
เจอศพต้าเจอศพใครไม่รู้ นอนตายแองแรงอยู่ น่าจะศพพี่แมนเพราะไม่ไม่ไม่ใช่ชุดคันคาย มั้ง
มีกูคนเดียวนี่แหละใส่ชุดไม่ใส่ชุดคันคาย
อ๋ออยู่ไหนวะ ทำไมไม่เห็น นี่ ลองหา กูไม่โดนอะไรวะ อุ้ย
โอ้ย
ใครยิง
กี่ทางวะสัตว์
เมื่อกี้ใครยิงสวนพี่แมนยิงสวนมาให้ไหม แล้ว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 ก็ตายก่อนหรือเปล่าว่าตายคิดเอง แสดงว่ามีคนอยู่ทางทางทางซ้ายตาพี่บอลแน่นอน เราก็ต้องไปล่าเขากัน ด้านซ้าย อยู่ข้างบน นั่นไงเออ
เอา เฮ้ยได้เบอร์ที่สอง เด็ดเคได้เบอร์ที่สองเลยกู
โอ้
กดหัวกระโดดถีบ
โคตรโหดกระโดดวางเลยแหละ เฮ้ ผมรู้นะครับว่ามีคนอยู่ในป่า
เฮ้ยแม่งรู้ได้ไงวะ เด็ดเคโคตรเก่งไอ้สัตว์
ผมรู้ว่ามันมีคนอยู่ในป่าแต่ประเด็นคือมันอยู่ตรงไหน แต่ผมว่ามันต้องมีแหละจากสัญชาตญาณของผมแล้ว
สัตว์ประหยัด รู้รู้ลึกเลยไหมมึง
บ่ถือ อุ้ยบ่ถือ ห้องไหนวะอุ้ยบ่ถือเอ้าคือสีเนียนเนี่ย จี้บอกเออเอาไม่หลบหลบเก่งนะวะ เฮ้ย โคตรร้อนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  ไม่ตลกนะ ได้ได้พี่แมนพี่แมนเล่นงี้ใช่ไหมพี่พี่ต้องการงี้
อะไร
ถ้ารู้เราเป็นพี่ใส่ไม่ได้ใส่ชุดคันคาย
ดูด้วยว่ามีกี่คนต้า
ไม่รู้อะแต่ไม่ไม่ได้ใส่ชุดคันคายที่ตาเจออะ ผมรู้นะว่าคุณอยู่ในนี้คุณออกมาตัวซะดีๆ Put your hands up Put your hands up เอา
ใช่กูปะ
เออ ใครมันเออ
วันนี้ฆ่าพี่บอลไม่ได้ไม่เลิกอะ ไม่เลิกเล่นอะ ผมจะ
เอาเข้าไป
ผมจะฆ่าคุณให้ได้ผมจะฆ่าคุณให้ได้แค่อ่อนให้ผมเอาฮา
แม่งว่าไอ้ใครมันอยู่บนหัวกูไอ้สัตว์ เหี้ยมึง ไอ้พวกหาแรกวิ่งตะลอนแมป
sniper พี่พี่แมนเคยสอนตาไว้ sniper ไม่ควรอยู่กับที่มันจะมันจะเป็นไอ้ที่แบบ
มันจะเป็นเป้านิ่ง
เออมันจะเป็นเป้านิ่ง
เป้าขยับ
เออเอาพยายามให้เป้าขยับเอ้ามันอยู่ไหน ทำไมมันเงียบเออ ผมว่ามัน มันเสียไปใส่ <laughs> ผมมันต้องอยู่ดีอ่ะ แล้วมันหายไปไหน ผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนที่แล้วแหละ เออเสียดายจริงๆ อืมไม่น่าเลยเฮ้ยใคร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 เออ
เป็นเมียงรำคาญ
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม ได้ได้ตลกใช่ไหมเพื่อนเล่นหรือเปล่าเพื่อนเล่นหรือเปล่าฮะ คิดว่าจะเป็นใคร
บ่นอะไรอยู่คนเดียวอะ
เออว่ากันแหละ มันก็ไม่มีใครโดดเป็นเพื่อนเลยนะแต่ละคนไม่ก็จริงจังเลยเออโอ้ พวกเราฆ่าบอกอันนี้ไหมบอกที่หนึ่งอ่ะ เออ มัน
เรามาร่วมมือกันเถอะ
มันไส้เป็นชิบหายเลย
มันอยู่ไหนฮะ
มันอยู่ใน
มันอยู่ในป่า
ไม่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 เอ้ยเดี๋ยว <coughs> ไม่อยู่ในปากก็อยู่ไอ้อะไรวะตรงหิน พ่อจำได้ว่าขึ้นไปบนหินแล้วมายิงได้ ต้องอยู่ที่ไหนสักที่ในแมปนี่แหละ เราฆ่ามันให้ได้
อันนี้มึงไม่ต้องบอกกูก็รู้
จริงอ่ะพาร์ทเก่งแท้วะรู้ด้วย แสนรู้จริงเลย ชมนี่ชมนี่ นี่ตาว่าพี่บอลต้องอยู่ในนี้ไม่ใช่นี่อยู่ข้างหน้าใต้ตาว่าตรงนี้
โอ้ยสัตว์ไปอยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวไม่โดนไม่โดน
ไหนวะ
ตรงรถถังอะพี่รถรถถังรถถังที่มันเนี่ย
ยืนขึ้นเลยเนี่ย
เอาจะไปบอกเขาทำไมโอ้ย ไอ้มันต้องมันต้องโดนดิวะ มันต้องโดนดิวะ อยู่ไหนวะ เนี่ยปัดมาที่นี่ก็ อยู่ในป่าอยู่ในป่าเฮ้ย
น่าน่าจะเสียดายนะ
Thank you ใครใครคิวพี่บอลวะ เอ้ยตัวแรก ฮะเห็นไหมบอกแล้วอย่าให้เอาจริงเอาจริงเอ้ยเดี๋ยวนะตาตายเท่าไหร่วะ ตายเป็นสอง
ขึ้นโหลเลยมึงอะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่บนหัว หรือเปล่าคิดไปเอง ไปหามัน
บนหัวเหี้ยอะไรใครยิงวะ
ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าได้ยินเสียงแกแก แม่ซาในด้านขวา เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล my friend ฮัลโหลฮัลโหล my friend
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
ฮัลโหล my friend ฮัลโหล
เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้คิวมึงแล้ว
ชี้ทำไมมันคิ้วไม่ได้วะ มามาขอคิวก่อนขอคิวก่อน
อ่ะกูยืนเป็นเป้านิ่ง
อย่าดีพี่เดี๋ยวอย่าดี ตารู้ว่าพี่อยู่ตรงไหน ตารู้ตาเห็นเอา
เอ้า ไม่ทันละ
โอ้ อุตส่าห์เดินมาข้างหน้า
ปาระเบิดใส่กู
ทำไมแต่ละคนมันปิงหลักร้อยวะเอา ลดแล้วเว้ย ตานี้เอาจริงตานี้เอาจริง อิสเรียลอิสเรียล